ในแต่ละวันพวกเราสร้างขยะกันเยอะแค่ไหนรู้ไหม คิดดูจิ วันๆเรากินเราใช้ของสารพัดเลย ของพวกเนี้ยพอหมดประโยชน์ก็กลายเป็นขยะที่ทุกคนเอาไปทิ้งจำนวนขยะก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันก็ต้องใช้เวลากำจัดขยะมากขึ้นตามไปด้วย แต่รู้เปล่า พวกเราอะช่วยลดปริมาณขยะได้นะ แค่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แยกขยะที่เอากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ อย่างพวกกระป๋อง ขวดแก้ว และขวดพลาสติกเนี่ย เอาไป reuse ใช้ซ้ำ หรือรีไซเคิลแปรรูปผลิตใหม่ แค่นี้ก็ช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัด แถมยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อีกด้วย แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแยกขยะกันหรอก ทิ้งกันรวมๆกองกันเอาไว้ แล้วขยะแต่ละชนิดใช่ว่าจะกำจัดหรือย่อยสลายตามธรรมชาติได้ง่ายๆ อย่างพืชผักใช้เวลาย่อยสลาย 5 วันถึง 1 เดือน เศษกระดาษ 2-5 เดือน กล่องนมเคลือบพลาสติก 5 ปี กระป๋องน้ำอัดลม 80-100 ปี ขวดพลาสติก 450 ปี ที่หนักสุดก็ถุงพลาสติก กล่องโฟม และขวดแก้วนี่แหละ ใช้เวลา 500 ปี หรืออาจจะย่อยสลายไม่ได้เลยนะ จีจะเป็นลม มาแยกขยะเถอะนะ แยกแล้วดี ปล่อยให้ย่อยสลายเองคงจะไม่ไหว สร้างปัญหาให้ประเทศนับไม่ถ้วนเอาอะจิ ทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคของพวกแมลงวัน หนู แมลงสาบ เป็นบ่อเกิดโรคตับอักเสบ เชื้อไทฟอยด์ บาดทะยัก โรคทางเดินอาหาร ส่งกลิ่นเน่าเหม็น เกิดฝุ่นและสิ่งสกปรกเพียบเลย แถมสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติ และเปลืองงบประมาณในการกำจัดขยะของประเทศอีกด้วย มาช่วยกันหยุดคิดสักนิดก่อนทิ้งขยะดีกว่านะ แยกขยะไม่ยากเลย ใครๆก็ทำได้ เชื่อจีเถอะจะได้ปลอดภัยต่อสุขภาพทุกคน แถมประเทศเราจะได้สะอาด สวยงาม น่าอยู่ไงล่ะครับ มาแยกขยะลงให้ถูกถังกับโครงการ แยกแลกยิ้ม ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ทั่วประเทศกันจิ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.yeklaekyim.com